โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE สี่ กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทดลองแผนของผม ผมก็เพิ่งจัดแผนใหม่มาครับ แต่ไม่ใช่เป็นแผนเล่นปกตินะ เพราะว่าเป็นแผนแบบการพวกถ่วงเวลากันพวกต่อบอลนานๆนะครับ เพราะว่าผมเจอแบบพวกถ่วงเวลาแล้วก็พวกต่อบอลนานๆนี่แบบบ่อยมาก ผมก็เลยไปหาแผนแก้ทางมาครับ ก็โห หามาตั้งนานครับผมปรับตั้งนานกว่าจะแบบพอใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ก็คือมันใช้ได้อะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นแผนไหน เดี๋ยวพาเล่นดูตางด้วยครับผม ถ้าใครอยากเอาไปเล่นเอาไปเล่นได้ครับผมสำหรับแก้ทางพวกถ่วงเวลาโดยเฉพาะเลย หรือว่าพวกที่ชอบต่อบอลนานๆก็ได้ครับผม คือแบบมันอาจจะใช้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ต้องอยู่ที่การไล่บอลของเราด้วย โอเค เดี๋ยวมันดูแล้วกันนะครับผมก็คิดค้นมานักแข่งยังหาวิธีไม่ได้เลยนะ แต่ผมหาวิธีได้คิดดูดิ โอ้โห เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวสอนเทคนิคแล้วกัน แต่ก็เหมือนเดิมแหละมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มาผมเดี๋ยวผมจัดไว้แล้วแผนนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนี่แผนปกติผมนะ ก็แผนนี้แล้วครับผมแผน pressing ของผม ก็เอาไว้ไล่พวกเอาไว้ไล่พวกถ่วงเวลานะครับ เราก็จัดตามนี้เลยครับผมก็จะเป็นแบบ สี่ สอง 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 นะครับผมก็กองหลังนี่สี่คนนะครับผมยืนตามนี้เลย แต่ว่าหลังเนี่ยผมจะเอามาเป็นยืนแบบอ่าแบ็กสองฝั่งนี่คือเป็นตัวรุกเลยนะครับผมเซนเตอร์สองคนก็คือยืนขึ้นมาสูงเลยนะนี่ครับผมแผนตามนี้เลย ก็คือก๊อปไปได้ถ้าอยากเล่นนะครับผมอยากแก้ทางพวกถ่วงเวลานะ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ work หรือเปล่า แต่ผมเล่นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคอันนี้ขึ้นสูงมาเลยครับผมแบ็กสองฝั่งแล้วก็เซนเตอร์ก็เอาดันขึ้นสูงมาเลยนะนี่ครับผมกลางรับไม่ต้องมีนะ เราจะมาใส่เป็นกลางแบบกองกลาง ซี เอ็ม แทนสองตัวนะครับ ไม่ใช่กลางรุกนะ กลางรุกเราใส่ไปสองตัวเหมือนกันครับผม กองกลางธรรมดาสองตัวนะครับผม คือทั้งรุกทั้งรับเลยกองกลางตัวนี้ครับผม แล้วก็กลางรุกสองตัวเหมือนกันครับผมก็เป็นมาตินโอเดกานะ แล้วก็สมิโลผมเอามาจับยืนขวาซ้ายครับผม ขวาก็โอเดกาซ้ายสมิโลครับผม แล้วก็กลางธรรมดานี่ก็เป็นกานิชาก้ากับโลกองก้านะครับผม มันจะขึ้นแล้วก็ลงได้ด้วยครับผม ที่ผมจัดแบบนี้คือแบบให้มันให้มันแน่นด้านหน้าใช่ปะพอด้านหน้ามันแน่นด้านหน้าเรามีหกตัวนะครับเห็นปะเนี่ย เราก็ได้ไล่มันง่ายขึ้นครับผมกองหน้าเราโถมไปง่ายขึ้นอ่ะ โถมไปแย่งบอลมันอ่ะเข้าใจปะบีบมันครับผมบีบแย่งบอลมันง่ายขึ้น แล้วก็กองหน้าครับผมจะมีสองตัวเหมือนกัน ก็เป็นกลางไม่ใช่กองกลาง กองหน้าเป้า ไม่ใช่หน้าเป้าหน้าต่ำครับผม หน้าต่ำหนึ่งคนเดนิสเบิร์กแคมป์ครับผมแล้วก็หน้าเป้าหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าเป็นหน้าเป้าฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ก็ไม่ได้เป็นหน้าเป้าจ๋านะครับ ก็คือกองหน้าสองคนเอาง่ายๆเพราะว่าจะโถมเอาไปแย่งบอลมันไงโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูมาดูเทคนิคทีมแล้วกันนะครับ ว่าจะแบบไหนก็ไปไวๆเลยแล้วกันนี่ครับผมเทคนิคการเล่นนะครับ ความเร็วแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมความเร็วร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งบอลห้าสิบครับผมเลี้ยงบอลยี่สิบโอเคครับผมแล้วก็กดแบบตามแผน เกมรุกก็เป็นส่งบอลสี่สิบห้าเปิดบอลเก้าสิบนะครับผมเข้าทำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กดตามแผนเหมือนกันป้องกันก็เป็นกดดันประกบบีบพื้นที่นี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยครับผมทุกอันแล้วก็กดเป็นคุมโซน โอเคครับผมตามนี้เลย แผนการพวกถ่วงเวลาการพวกต่อบอลนานๆครับผม จะทำให้เราต่อบอล จะทำให้เราได้บอลมากขึ้นครับผม แล้วก็แก้ทางพวกถ่วงเวลา แต่ก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกเลยมันไม่ได้แก้ทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงครับผม rank ผมก็ตอนนี้ Challenger สอง นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูใน rank กันสักหนึ่งตาว่า จะเป็นอย่างไรสำหรับแผนนี้ครับผม โอเค จัดไป มาครับผมเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็น Challenger สาม ครับผม ตัวนี้ก็ Full Arsenal เหมือนกัน โอเค เล่นเป็นกองหน้าเยียนไรด้วย โอ้โห มาเดี๋ยวมาดูครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นแผนนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะ แต่ว่าปกติผมจะไม่เล่นแผนนี้แต่ต้นครับผม นอกจากจะเจอพวกถ่วงเวลาหรือว่า พวกที่มันต่อบอลนานๆ แบบผมอยากได้บอลอะไรเงี้ย ผมก็เอาแผนนี้ไล่บอลครับผม แต่อันนี้ผมจะมาเล่นแผนนี้ตั้งแต่ต้นให้เลยครับผม ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผม มาถึงเริ่มกด pressing ไปเลย แผนห้าผมตั้งชื่อมันไว้ว่า pressing ครับผม เนี่ยผมกด pressing ปุ๊บก็กด กดไอ้นี่เลย ดูดิมาถึงได้บอลแล้วครับ ไม่ถึงไม่กี่วินาที เนี่ยผมกองหน้าเราเยอะด้วยทีนี้ กองตัวลุกเราอะ ตัวลุกเราเยอะครับผม อย่างที่ผมบอกเลย ตัวลุกหกตัวนะครับ ใส่มาแบบ ไปก่อนหนึ่งเม็ดไม้จาน โอ้โห แผนถ่วงเวลาตัวนี้ยังไม่ทันได้เล่นครับผมกด pressing ไล่มา <laughs> ไอ้สัตว์นี่ครับผมเอมิลสมิธโลซัดซ้ายเหมือนเดิมตัวโกงนะครับ สมิธโลใครอยากเล่นลองไปเล่นดูนะ ไม่ได้อวยเลยสมิธโลเนี่ย โกงจริง สองเท้าครับผม มา นี่นะผมกดเป็นแผน pressing ครับผม แล้วก็กดตัวเช็คล้ำหน้าบ่อยๆนะครับ แต่ว่า อย่ากดบ่อยจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นหลังจะรั่ว ก็การเช็คล้ำหน้านี่มัน ถ้าไม่ถ้ากดเช็คล้ำหน้าไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องกดดีกว่า เนี่ยผมปั่น โอเค เกือบ โอ้โห ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ เช็คล้ำหน้าผมกดค่อนข้างชัวร์อยู่ เพราะว่าผมเล่นบ่อยไง ก็คือกดไปก็ได้ แต่ถ้าไม่ชัวร์เดี๋ยวมันจะหลุดเป็นทั้งแผงเลยนะ เนี่ยผมหลังเราไม่ใช่ว่ามันจะไล่แบบอย่างเดียวนะครับ คือดูดิ กองหน้าเราก็เยอะนะครับผม คือบุกมันอะ บุกมันไล่แย่งบอลก็ดีครับผม โอ้อันนี้ไม่ได้ โอเค สมิธโลได้บอลอยู่ โอเคนี่ครับผม เราอย่าไปกดเช็คล้ำหน้ามั่วๆนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมเข้า pressing ไปเลย นี่ครับผม โอ้ไม่ถึง เอ้า ไม่ฟาวอ่ะ เออ แป๊บเดียวได้บอลนะครับผม ไม่โดนต่อบอลนานแน่นอน เพราะว่าแบบนักเตะเราเยอะครับผม ถ้าอยากเข้าบอลสองตัวนะครับ ก็คืออันนี้เล่นในคีย์บอร์ดนะผมสอน เวลาเรากดเข้าแย่งบอลครับผม ตัว E กับตัว D ใช่ป่ะ แล้วเรากดตัว C ไปด้วยครับผม มันจะเข้าแย่งบอลแบบสองตัวเลย ไป ครับผม เทียรี่อองรี เทียรี่อองรีอีกหนึ่งเม็ดไหม โอ้โห เกือบ อองรีปีนี้ผมยิงไม่ค่อยดีอ่ะ เนี่ยผม ไอตัวนี้มันไม่เล่นแบบถ่วงเวลานะ โอเค ไม่ถ่วงเวลาก็ ก็โดนเหมือนกันครับผม โดนแย่งบอลไวเหมือนกัน เพราะว่าแผนนี้มัน มันเป็นแผน pressing ขั้นโหดเลยไง ไปครับ เทียรี่ ทันไหม ไม่ต้องถาม โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย จุดโทษ สวย โซแคมเบลครับ <laughs> ผมเคยเล่นละแคมเบล เล่นมันทุกปีละ เบียดในกรอบเขตโทษเนี่ย โอกาส โอกาส โอกาสเสียจุดโทษบ่อยมากครับ ถ้าเล่นโซแคมเบลเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ตัวมันใหญ่อะ ลูกนี้คือเบียดนิดเดียวนะครับ อองลีผมแบบ โอ้โห ดูดิ
ดูภาพช้านะครับเขาดึงเสื้อครับ
กระจุยเลย มา
ผู้ตัดสินก็เห็นด้วย
เทคนิคยิงจุดโทษครับผม
ฟาวล์แน่นอน
กูสอนทุกอย่างเลย โอ้โห ยิงไม่เข้าอะไรไง <laughs> มันไม่ขยับโกอะ โอเค ไม่เป็นไรครับผม มา นี่ครับผม ไม่ ไม่ถึงห้าวิผมว่าได้บอลเลย แต่ก็อยู่ที่บางคนด้วยนะครับ แต่ตัวนี้มันเล่นไม่ต่อบอลอาจจะดูได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ อยากให้ดูพวกที่ต่อบอลแบบถ่วงเวลามากกว่า
ฟาเบกาส
แต่ก็ได้เหมือนกันครับผม เล่นเอาไปใช้แบบปกติได้เหมือนกัน นี่นะ เอาไปใช้แบบเจอพวกถ่วงเวลาหรือว่าไม่ถ่วงเวลาก็ใช้ได้ครับผมแผนนี้ คือบุกมันแน่นอนครับผม โอเค นี่ครับผม เราก็ต่อบอลไปเรื่อยๆ ต่อบอลไปเรื่อยๆ ต่อบอลไปเรื่อยๆ โอ้โห มาเย็ดแม่ มา เดี๋ยวมาดูครับผมว่าตัวนี้จะได้ครองบอลนานหรือเปล่า เนี่ยผม ถ้าเป็นแบบนี้เรากดเช็คล้ำหน้ามาเลย เราอยากให้มันไปครับผม นี่นะ บีบครับผม บีบบังคับ โอ้โห ลูกนี้ฟาร์มเปอร์ซี่ นี่ครับผม โอ้โห ซาลิบา มากันไว้ได้ทัน เชซุส โรบินฟาน โอเค โอ้โห คือครับ เกือบไปละแผนกู เนี่ยครับผม มันจะใช้ได้ดีก็ต่อเมื่ออยู่ตรงกลางสนามนะครับ กลางสนามแบบอยู่ค่อนข้างสนามอะ เพราะว่า กองหน้าเราเยอะใช่ป่ะ เราอัดแบบตัวลุกมาเยอะครับผม ไม่ใช่กองหน้าเยอะ ตัวลุกเราอะเยอะ ก็เลยมันจะใช้ได้ดีเนี่ยช่วงกลางสนามเงี้ย
ชาก้า
ถ้าคือไป จังหวะฝั่งตรงข้ามบุกไปถึงหน้าประตูแล้วมันก็ใช้ยากเหมือนกัน เพราะว่าเรา เรายัดกองหลังมาสี่ตัวไง แต่ก็ได้อยู่ครับผม ไม่ได้ยาก เอาไปอีกหนึ่งเม็ด โอ้โห ยัง อะไรวะ ควรจะได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำประตูครับผม แต่ว่าไม่ได้ ไป นี่ครับผม ลูกสูตร โอ้โห โอเดกาดปั่นดีกว่า โอ้ยสัตว์เอ้ย อะไรวะ ส่งบอลผิดอีก โอเคครับผม ไป ไล่ได้อยู่นะ นี่ครับผม ไล่ทันอยู่ ไม่ต้องกลัวครับผม เชส ช้า นี่ครับผม กองหลังเราลงมาครบละ นี่ครับผม เดี๋ยวผมไล่ ไล่บอลสองตัวให้ดูนะ นี่นะ กดตัว ซี ไปด้วย เห็นปะ นักเตะสองตัวมันจะเข้าบอล นี่ครับผม โอ้โห แป๊บเดียวเสียบอลในตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ต่อบอลไม่แข็งด้วยผมดูละ ถ้าต่อบอลแข็งๆนี่คือยากเหมือนกันครับผม โอเค
อองรี
มันแบบสายต่อบอลเร็วๆไง สายรีบร้อนครับผม เพราะว่ามันโดนนำอยู่ก็ต้องเข้าใจ ผมนำมันได้ไวด้วยครับผม ไปอีกหนึ่งไหม โอ้โห ติดอะไรนักหนาวะ จุดโทษก็ยิงไม่เข้าไอ้สัตว์ทำไปทำมาแพ้นะ นี่ครับผม ทันอยู่ซาลิบา ตัวละพันล้านครับผม แต่ว่าประสิทธิภาพนี่คือเกินราคา ไปต่อครับผม แผนนี้บุกมันแน่นอน เห็นปะผมบุกยังไม่พักเลยนะครับผม ยิงรัวๆครับผม แต่จะเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะ อยู่ที่ดวงแล้วก็จังหวะการยิงด้วยครับผม อันนี้เกมหมายถึงเกมรุกนะ แต่ว่าเกมรับนี่คือแบบโอ้โห ไม่มีใครถ่วงเวลาเราได้ครับผม ปั่นไปเลยแล้วกัน โอ้โห นี่ไงยิงทิ้งขว้างเยอะ แต่ไม่ต้องกลัวครับผม ไม่ต้องกลัวว่าแบบ แบบเรายิงทิ้งปุ๊บเราจะแย่งบอลมันไม่ได้โดยมันต่อบอลถ่วงเวลาอะไรอย่างงี้
เชสฟาเบกาส
เราบีบครับผม เดี๋ยวรอรอมันปาดครับผม อันนี้ต้องอ่านเกม โอเค
เขาพยายามที่จะ
นี่ครับผมแป๊บเดียวเสียบอลในตัวนี้ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
บอลไปยัง พยายามที่จะ
เสียบอลอย่างเดียวรัวๆ ไม่ใช่ไก่กานะครับ แรง Challenger เนี่ย โอ้โห โหดนะพวกเนี้ย แต่แบบว่ามันมาเจอคนที่โหดกว่า โอเดกาปั่นขวาโอ้โห
ก็เป็นโอกาสลงของเขาเลยครับ
ยิงขวาไม่ได้เลยโอเดกา ดูดิยิงไปแปดครั้งแล้วผม แต่ว่าได้มาแค่ประตูเดียวครับผม จุดโทษก็พลาด
ฟานเบอร์ซี
โอเค ต้องดูกองหน้ามันดีๆครับผม นี่นะ แย่งบอลสองตัวก็ได้นะ แต่ว่าผมแย่งบอลตัวเดียวก็น่าจะดีกว่าครับผม
บอลกันไปมาอยู่ครับ
แบบว่าไม่ใช่แย่งบอลสองตัวให้มันเข้าบอลไปทีละสองตัว คือบีบมันหนักๆอ่ะ ก็สำหรับพวกโดนพวกถ่วงเวลาทำแบบนั้นก็ดีครับผม
มาครั้งนี้ไม่
แต่ว่าอันนี้มัน ตัวนี้มันไม่ได้
ย้อนกลับไปให้กับเพื่อน
ไม่ได้ต่อบอลโหดไง ก็เลยไม่ต้องขนาดนั้น
ใช้วิธีการต่อ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันโดนเรานำก็ได้นะครับ ถ้ามันถ้ามันนำเราก็อาจจะเป็นอีกแบบ โอ้ลูกนี้อาจจะโดน ยังก่อน ยิง
เอาละครับเขาหลอก
โอ้โห เข้าได้ไงวะ
ยิงอย่างเฉียบขาด
ขยับโกถูกทางแล้วนะ นี่ครับผมแผนนี้ก็คือเหี้ยอะไรนักหนาวะ มาครับผมต่อไม่รู้อะไรนักหนาไอสัตว์ มันเป็นอะไรยิงได้แล้วชอบปรับเปลี่ยนเทคนิคอะไรของมันไปเรื่อยอะ โอเคมาครับผมต่อ ผมบอกแล้วแผนเนี้ยถ้าโดนแบบท้ายแบบโดนหน้าประตูอะโดนหน้าเขตโทษเราอะเล่นยาก แต่ว่าเมื่อกี้ผมพลาดเองด้วยครับผม แต่กลางสนามนี่คือพระเจ้าเลยนะ
เซบาสเตียนลาสัน
นี่ครับผมการ การในศาสตร์ โอ้โห นักเตะกู มั่ว มา ท้ายตารางครับผม แผนนี้ผมแนะนำแบบเอาไว้ปรับตอนโดนถ่วงเวลาดีกว่า
มีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไป
แต่ก็เล่นปกติก็ได้ครับผม แต่ว่า ถ้าอยากเล่นให้มีประสิทธิภาพคือไปเล่นตอนโดนถ่วงเวลา ผมว่าจะดีที่สุด นะครับผม หรือว่าเราต้องการบุกยับนะครับผมก็ได้เหมือนกัน แบบว่าไม่ต้องมีอะไรจะเสียแล้วอะคือบุกยับไปเลยครับผม แผนนี้หลังไม่ได้รั่วนะครับ โดนแล้ว โดนแล้วมึง
แต่จังหวะ
โอ้โห ยิงไปไหนวะ
โอ้โหแล้วลูกยิงของเขาลูกนี้
เล่นในแรงด้วยครับผมใช้สมาธิแป๊บนึง โอเค เนี่ยผมกลางสนามเนี่ยเราอยากให้มันไปได้ครับผม ถ้ามันไปมันจะหลุดเอา โอเค มันไปแล้วไง เนี่ยผมกลางสนามคือเรากดมันไว้รัวๆ มันไปไม่ได้หรอก ไปไม่ได้หรอก
สั้นๆนะครับ
เนี่ยผมมีการไปอองลีด้วย ทันอยู่ เนี่ยผมเอียนไร เกินเอ้ย โอ้โห เหี้ยอะไรนะ โอ้บอลเข้าทางจาน เอ้ย มั่วไปหมดละ
ไปครับ
ยัดแม่เนี่ย ไป
ตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับ
สวน สวนไปเลย โอ้โห แทงช่องอะไรวะ คือโอกาสเล่นโคตรดีเลยของเราไอสัตว์ยิงไม่เข้ายิงทิ้งขว้างเกิน โอเคครับผมนี่บีบแม่งไปเลยไม่ต้องกลัว แผนเราสุดอยู่แล้วครับผม นี่ อ๋อ ดูดินักเตะกู รั่วจัด อันนี้อยู่ที่นักเตะล้วนๆนะครับผม บางที เอ ไอ มันก็เออบางจังหวะ ไปไหนเล่าไว้งั่ง นี่ครับผมบีบแม่งไปเลย
ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
ปั่นไม่ต้องยิงครับผม มันต่อบอลไม่ได้หรอก แผนเรามาขนาดนี้ โอ้อองลีไม่วิ่งวะ
เอาละครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับ
โอเค เอาชนะมันให้ได้ดิวะ
แล้วก็ยังไม่แน่นะครับว่าเกมนี้จะจบอย่างไรครับ
ไอสัตว์โอกาสยิงเป็นล้านครับผมดูดิมั่วจัด มั่วจัด โอเค เรื่องมั่วๆยกให้มันครับ เกมแบบนี้ โอเค ไปต่อ
บอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
อองลีไปดิ มากองหน้าเราเยอะครับผม เดี๋ยวรอมันมาเติมก่อนก็ได้ครับผม ค่อยๆต่อบอลไป โอเค พลิกกลับมาครับผมไปไม่ได้ โอ้ ส่งบอลอะไรของมันวะ นี่ไงเรารีบด้วยครับผม แต่ก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่ากองหน้าเราเยอะอย่างที่บอกครับผม ถ้ามันพลาดแม้แต่วิเดียวเนี่ย โอ้ฟาวบ้างเฮ้อะ อ๋อไอ้เหี้ยเสมอ
ลูคัสโพดอลสกี้
โอ้เบื่อว่ะ อะไรเนี่ย โธ่ เสมอใช่ไหมเนี่ย กูอยากรู้
ลาสัน
จุดโทษก็ยิงไม่เข้าครับผม
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอ้
เซฟสุดยอด
ไม่มันเลยวะ กูยิงโง่จัดเลยรอบนี้ครับผม โอกาสชนะตั้งเยอะนะครับ โอเคครับผม ตาเดียวพอแล้วกันนะ โอ้โห คือผมยิงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ยิงมั่วเกินครับผม ยิงไม่เข้าเลยด้วย จุดโทษได้ที่จริงฝั่งมันได้สบายแล้วนะตัวนั้น คือแบบว่ามันไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วอ่ะ ผมเสือกไปยิงจุดโทษมั่วไอ้สัตว์กดไม่เข้ามุมครับผม ก็เลยไม่เข้าจบเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ว่าเอาไปลองดูได้นะแผนนี้ กดดันพวกถ่วงเวลาครับผม คือ ผมแนะนำเล่นสองแผนนะ สองสามแผนนะจะเป็นอะไรที่ดีครับผม ถ้าแผนเดียวมันก็ไม่ work อยู่แล้วครับผม เพราะว่าแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันไง ไม่ใช่ว่าเราจะเจอคนถ่วงเวลาหรือว่าพวกต่อบอลทุกเกมนะครับผม คือบางคนมันก็เล่นบุกวัดไปเลยครับผม ไม่ต้องสนใจอะไรพวกนี้ แล้วแต่คนมากกว่าครับผม เราจะไม่เจอพวกถ่วงเวลาทุกเกมอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์อยู่แล้วครับผม เล่นหลายๆแผนนะดีสุดครับผม ถ้าไม่เจอพวกถ่วงเวลาก็เล่นแผนนี้ก็ได้ครับผม แผนธรรมดาของผมเนี่ย ถ้าผมต้องการแบบไม่มีอะไรจะเสียหรือว่า แบบนาทีท้ายๆต้องการประตูหรือว่าแบบต้องการบอลอะไรเงี้ยผมก็จัดแผนนี้ครับผม ให้มัน แต่ก็ถ้าแผนธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็เล่นแผนนี้ไปก็ได้ครับผม คือแผนแบบที่มันยืดหยุ่นอะแล้วก็จัดหลายๆแผนดีกว่าครับผม ถ้าจัดแผนเดียวมันมันจะตันง่ายครับผม เข้าใจปะ แต่ถ้าใครขี้เกียจจัดแผนนะครับผม ก็แผนแผนแรกของผมที่ผมเคยให้ไปอะ เอาไปเล่นได้นะ แต่ว่าต้องทำใจครับผม เมื่อเจอพวกถ่วงเวลาคือแผนนั้นอะ ยับครับผม โอเค ก็ต้องมีหลายๆแผนกันไว้จะดีที่สุดครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้ละกัน ก็ อาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่ก็ได้เห็นนะครับว่าฝั่งตรงข้ามนี่แทบว่าแทบจะครองบอลไม่ได้เลยนะครับผม แทบจะไม่ได้ต่อบอลเลยอะ เพราะว่านักเตะเราคือบีบสูงครับผม บีบสูงบีบไวนะครับผม เทคนิคการนั้นคุมนักเตะสองคน ไม่ใช่คุมนักเตะสองคนนะครับ เอานักเตะสองคนเข้าบอลอะ กองหลังสองคนใช่ปะเข้าไปบีบนักเตะตัวเดียว คือเรากดตัวตัว E ครับผม ตัว E คือตัววิ่งนะครับ แล้วก็ตัว D ในคีย์บอร์ดนะ ตัว D ครับผม มันก็จะเข้าบอลนะครับ แล้วก็กดตัว C หนึ่งตัวครับผม กดสามตัวพร้อมกันอ่ะ นักเตะสองคนมันจะเข้าบอลครับผม เข้าไปบีบ แต่ก็แล้วแต่จังหวะด้วยครับผม บางทีเราเข้าไปสองคนมันอาจจะโล่งง่าย ก็ต้องดูจังหวะเรื่อยๆแล้วกันครับผม ก็แล้วแต่ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันเอาไปลองเล่นดูนะครับ ถ้าใครเจอแบบพวกถ่วงเวลาบ่อยๆนะ ก็อาจจะแก้ได้ครับผมอาจจะช่วยได้ผมว่าไม่มากก็น้อย แต่ก็ช่วยได้แน่นอน ครับผมแต่ก็ต้องทำใจกับกองหลังนะครับผมกองหลัง ถ้าคือมันหลุดไปหรือว่าหลังเราไม่เก่งพอ ก็อาจจะรั่วได้ครับผมแผนนี้เพราะว่า หลังสี่คนไม่มีกลางรับนะครับผม หลังสี่คนเท่าเดิมถูกแล้วครับผมแต่ว่า มันจะไม่มีกลางรับนะครับ ถ้ามันมีกลางรับมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องผ่านกลางรับก่อน ก่อนจะไปถึงกองหลังไงแต่นี้มันไม่มีกลางรับครับผมก็คือ เจอกองหลังเลย โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับผมไปละ